นะ บัดนี้ก็สิมาเว้าเรื่องเลขเป็นได เปลี่ยนแปลงจังไดบ่เลขพญานาค
อืมยังตัวเก่าคือเก่า
ตัวใดเลขพญานาคเอาเปิดดู เดี๋ยว
พญานาคเนาะ
หลายคนถามมาว่าบุญพารวยซื้อเลขตัวใดว่าซั่นเดี๋ยวมื้อนี้สิมาฟันให้ ว่าผมซื้อเลขตัวใด อืมแล้วก็มื้อนี้หลังจากคลิปนี้ต่อไปก็สิ
นี่จ้ะ เลขพญานาค
อ่า
ข้างหลัง
อ่ามื้อนี้ก็สิสิสรุปตัวเลขทุกสำนักให้เบิ่งเดี๋ยวเราสิดูเบิ่งไปพร้อมๆกันว่าเลขสำนักใด อ่ามาตรงกับสำนักใดและตัวใดน่าเล่นเดี๋ยวสิมาวิเคราะห์ให้นำหลังจากคลิปนี้ แต่ตอนนี้ก็นี่กำลังแพ็คส่ง พายัน
ครับ
กับครีม
โอ้ครับคิมเนาะ
กำลังแพ็คส่งกับ สำหรับผู้สั่งครีมกับ ถ่า
ครับผม
อ่า
อ่าถ่ายจักหน่อยเนาะเดี๋ยวไปส่ง
อ่าสำหรับผู้ สั่งก็ได้ว่าครีมกับเซรั่มนะ
ครับ
แต่ว่าพายันก็
ค่ะ
นี่ละกำลังส่งของมาหลายพายันก็ได้
ครับ
เออแต่ว่าออกค่าส่งเองเด้อพายันก็ได้
ครับผม
อ่านี่เลขพญานาค
เลขพญานาคเออโอเค อ่า
นี่เลขพญานาคเด้อ
อ่าสร้างมันพอดีเลย
นี่เลขพญานาคยังคงที่ยังคงเหมือนเดิม นี่เอา เห็นบ่นี่
เห็นครับเห็น
เลขพญานาคกันเน้นไปที่สองห้า นี่
อืมสองห้า
เน้นไปที่สองห้าเลขพญานาค
อ่า
สามตัวกับสองแปดเจ็ด
แม่
เออแล้วก็
ทางคำใต้นี่เป็น
ตัวร่อง
เลขน้องสาว
โอ้เลขน้องสาวเพิ่น
อ่าอันนี้เลขน้องสาวเด้อ
ที่ว่าถึกยิ่งนะคะ
โอ้
ที่ว่าถึกยิ่ง
เลขน้องสาวที่ฝันมาถึงยิ่งน่ะ
แม่น
โอ้บ่ก็บ่เขียนไว้เลยเนาะมันก็
นี่แหละเลขน้องสาว
โอ้เลขน้องสาวตัวนี้
เอาที่รถนี่นี่นี่ในส่วนผู้ที่ถามเลขพญานาคอยู่
ค่ะ
ครับผม
อ่า ว่าเพื่อนพายันก็ยังเหลือคันผู้ที่เอาก็ยังแจกอยู่
ครับผม
ค่ะเหลืออยู่ค่ะตอนนี้
เหลืออีกอยู่ก็บ่หลายดอกแต่ว่าก็ เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิขึ้นเบอร์ add ไลน์ไว้ทางล่าง
ครับครับครับ
เอ่อผู้ใด อ่าสิ อยากได้ก็ add ไลน์โลด add ไลน์ทักมาทางไลน์โลดรับโทรศัพท์บ่ไหว
แม่นครับ
อืม เบิ่งวันนี้ที่เบิ่งมาวิเคราะห์เลขที่ผม ลงทุนเนาะ
อ่าเนี่ยผู้ชาย
อันนี้เบิ่งเบิ่งซื่อๆเด้อพ่อแม่พี่น้องครับ อันนี้เว้าสู่กันฟังซื่อๆว่าผมลงทุนตัวใดหนักตัวใดจังใดนะ อืม ตอนนี้ เลขตัวหนักผมหนักอยู่ศูนย์ห้าเดี๋ยวนี้นะ แล้วเลขสามตัว
หาหนึ่งหนึ่งหาเป็น ศูนย์หาจังได
เออ เออศูนย์ห้ากับหนึ่งห้านี่ละซื้อสองตัวเนาะ อ่านี่มีมีหนักตัวเดียวนี่ละผมซื้อก็ได้
ซึ่งมันเป็นตัวร่องเนาะ
อืม
กันไว้
หืม เห็นบ่
ชัดเจนครับ
ชัดเจนเนาะ
ครับตัวบักง่ายเลยเมืองเกิ้งเลย
เลขสามตัวผมซื้อนี่ก็อยู่ตัวนี้แหละครับศูนย์หนึ่งห้า สองหนึ่งห้าผมซื้อนะสองหนึ่งห้านี่ไปท่วมกับเลขวัดกุฎแฮที่ไปขอ
อ๋อครับ
เออที่ไปขออยู่วัดกุฎแฮน่ะ
ครับผม
เออแต่ว่าที่ที่บ่ผิดก็บ่รู้ล่ะเพราะว่าได้ไปขอเพิ่นแล้วก็เฮาต้องซื้อไว้เฮาต้องเสียเพิ่นเด้
แม่นอยู่ครับ
เออเฮาก็ซื้อไว้สองหนึ่งห้าแต่ว่าเลขหนึ่งห้าซื้อไว้หลายแล้วเพราะว่าน้องภูมิจับให้
ครับ
เออเพิ่นก็จับให้สองใบแล้วแต่มาซื้อเพิ่ม ซื้อ
อืม
นำแผงทั่วไปเพิ่ม
ครับผม
อ่าแต่ว่าในส่วนบัดนี้เลข อ่านี่เด้อบัดนี้ โอ้ลืมเขียนเจ็ดสองสองเจ็ดแต่ว่ามันสีดังแล้วล่ะเลขเจ็ดสองสองเจ็ดน่ะ
แม่นครับดังครับ
เจ็ดสองสองเจ็ดก็ซื้อไว้อยู่ซื้อไว้บ่หลาย
ครับ
เออ นี่ก็มีเลขสิบเก้าที่ผมซื้อเด้อนี่คือเลขผมลงทุนวันต่อไป
ครับผม
อ่าผู้ใด มักกะจัดชอบกะจัดขัดกะผ่านกันบ่มักกะผ่านไปครับพ่อพี่น้องครับเพราะว่ามันกะมักไผมักมันเนาะจักสิว่าจั่งใด
แม่นครับ
อืม มีเลขหนึ่งเก้ามีห้าเจ็ดแล้วก็หนึ่งห้าแล้วก็ศูนย์สี่ศูนย์สี่นี่ก็เลขน้องภูมิล่ะ
ครับผม
เออ แต่ว่า ซุมื้อก็ เลขเจ้าของฝันแหน่เมื่อคืนนี่ก็ฝันเด้
ครับผม
เมื่อคืนฝันเสี่ยงเลขแล้วก็ฝันหลายมื้อก็
อืม
บ่ได้เสี่ยงดอกก็บ่ฝันมาฝันเมื่อคืนนี่ฝันอยู่เดี๋ยวสิเว้าความฝันสู่ฟัง
ครับ เอาลองเล่าความฝันสู่ฟังดู
ความฝันนี่ฝันว่าพีทท่องเจือ เอาน้ำแข็งมาให้ใส่กระติกกระติกสีฟ้าๆว่างอยู่ใส่นี่ไปเอามาเบิ่งดูเอามาใส่กระติกใบนี่ล่ะเออมีเลขอยู่บ่อยู่ในกระติกไปเอามาเบิ่งเนี่ย
อืม ครับเอาเบิ่งดู
อ่า
เบิ่งนั่นเด้อ
อ่า
เอาเบิ่งเนี่ย
เพิ่นอ่ะถือเอา เอาน้ำแข็งน่ะ
ครับ
มาให้เอาเอาใส่กระติกว่าซั่น
อืม
ในหันก็บ่เว้าไทยดอกเว้าอีสานในฝันน่ะพี่ต้องเกี่ยวเอาก็เว้าอีสานได้ว่าว่าซั่นดอกในฝัน
ครับผม ครับ
อ่า
เอาน้ำแข็งมาให้ติ
อ่าพอดี
ไม่ตีเป็นหยังเนาะบัดนี้น้ำแข็ง
เอาน้ำแข็งมาให้
บ่
เดี๋ยวเราก็ค่อยว่ากันสิตีเป็นไดเมื่อคืนนี่เสียงเลขอ่า อ่าตัวใดก็อยู่ในมัน
ตัวใดล่ะ
สองสองเจ็ดสามแล้วก็ อ่าห้าเจ็ด
เสียงเลขสองเจ็ดสามกับห้าเจ็ดเมื่อคืนนี่เสียงเลขนี่ละกระติกใบนี่ละแม่นเลยนี่
อันละ
เบิ่งว่ามีเลขบ่นำหมู่นั่น
มีเลข ติ๊กก็เป็นศูนย์บ่
เอามาตั้งไว้นี่เนี่ย
ติ๊กเป็นศูนย์
เออหันมีเลขก็หันให้เพิ่นเบิ่งเนี่ยอยู่ไส เออนี่เด้นี่เด้มีเลขบ่ทั้งพี่ ฟังพี่
มีเลข
เอาหันไปให้เพิ่นเบิ่งเออ
โอ้
มีบ่ล่ะ
เบิ่งอยู่ มีแต่เลขรหัสกระติกแหละค่ะนี่อยู่ใต้ๆนี่
ไหน อยู่ไสล่ะโอ้ยคือตัวน้อยแต่เห็นได้สิเห็น
เป็นสิบโต
<laughs> มันบ่เห็นแล้วต้องเบิ่งเอา
เอาลงท้ายหยังเบิ่งดูลงท้ายหยัง
เดี๋ยวอ่านให้เบิ่งนะคะ
เออ
เก้าเก้าห้า สองศูนย์หนึ่งแล้วก็หนึ่งหนึ่งศูนย์ค่ะ
มัดอย่าง
หนึ่งหนึ่งศูนย์
ค่ะ
น้ำแข็ง
หนึ่งหนึ่งศูนย์
น้ำแข็งหลอดหรือน้ำแข็งหยังเอา
เนาะเพราะเพราะว่ากระติกก็เป็นศูนย์เนาะ
น้ำแข็งบด
น้ำแข็งบด
เออว่าแม่น้ำแข็งหลอดเป็นน้ำแข็งบด
บอกค่ะน้ำแข็งบ่อันนี้สิว่าเลยหนึ่งศูนย์น่ะ
ที่เด็กกระติกก็เป็นศูนย์อยู่แล้วเนาะ
เนี่ย อืม
อืมศูนย์น้ำเป็นหนึ่งเด้อ
ค่ะ
เลขเลขทีละตัวน้อยๆรหัสอยู่นี่เป็นหนึ่งหนึ่งศูนย์
หนึ่งหนึ่งศูนย์
นั่นน่ะ
หนึ่งหนึ่ง
ลงท้ายหนึ่งหนึ่ง
เออ
ศูนย์ว่ะ
ศูนย์
หนึ่งหนึ่งศูนย์ฝันว่าปิดท่องเจียนี่
กระติก กะกะเก้า
อืม
หนึ่งเก้าศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์
เอาแล้วแต่ผู้ใดสิตีจังไหน เมื่อคืนนี่เสียงเลขตัวนั้นละ
ได้แล้วล่ะเพราะว่ามีคนเอาหยังมาให้อยู่
อืม แม่นอยู่
เฮาได้รับ
แม่นเขาได้รับเนาะ
คือคือเฮาได้
แม่นครับแม่น
อันนี้เลขเลขเลขเสียงกับเลขที่เขียนนี่บ่คือกันเด้
ครับโอ
เออ มีคือ้กันตัวเดียวนี่ล่ะห้าเจ็ดนี่ล่ะ
ห้าเจ็ดนะ
หรืออาจจะเป็นห้าเจ็ดนี่มันสิมีตัวใดตัวหนึ่งมาเปลี่ยนเป็นหนึ่งเด้
อืม
เพราะว่าเอาน้ำมาให้เด้
อืม
แม่นบ่เช่นหน่อย
น้ำเนาะ
แม่นมันสิเปลี่ยนเป็นหนึ่งนะ
อืม
แต่เก่ากันเสียงเลข
จากอันใด
แต่เก่ากันเสียงเลขเนี่ยถ้าฝันลักษณะนี้เนี่ยแต่เก่าว่ามันสิมีเลขเข้าอยู่ล่ะอยู่ในนี่
เขาเพราะว่ามีมี
ครับ
อืม
ได้อยู่
อืม
บ้านได้รับน้ำแข็งเนาะเอามีคนเอามาให้
พี่ท่องเจียนี่อายุเท่าไหร่นี่นะ
เนาะ
อยากรู้อายุเท่าไหร่เบิ่งในอินเทอร์เน็ตก็ได้เด้
ได้อยู่คันเบิ่ง
อ่า
เออแม่น
พี่ท่องเจียอายุเท่าไหร่นี่นะ
โอ้บ่ได้นั่นเบิ่งเนาะ
อ่า
จิตท่องเที่ยว
ประมาณห้าสิบกว่าปะ
ห้าสิบกว่านี่ล่ะจักห้าสิบหยัง
อ่าห้าสิบกว่าหรือห้าสิบเจ็ดแต่มาตรงนี้ซะ
ก็ตรงนี้ก็ว่าไปตัวเนาะ
เออ ฝันว่าเพื่อนเอาน้ำแข็งมาให้เอาน้ำแข็งนี่เอาไปกินอากาศมันร้อนว่าซั่นก็พอดีเอามากะเทใส่ติกตัวนี้ล่ะรวดนี่กระติกตัวนี้ล่ะที่ว่าฟ้า
อืม ครับผม อ๋อ
คือจังปรากฏว่าอยู่ห่มต้นไม้ต้นไหนต้นหนึ่งแต่ว่ามีกระติกใบนี้
ครับผมโอ้
พอดีเอาอันนั่นลงพอดีเอาน้ำแข็งลงใส่มาน้ำแข็งมันก็เปียเอาน้ำใส่น้ำแข็งกับเปียแล้วก็มาตักกินผู้ละแก้วเด้
ครับผม อ๋อ
ได้ตักกินผู้ละแก้วแก้วหูนี่
ครับ ครับ
ผู้ละแก้วผู้ละแก้วตักกิน
โอ้
นี่นะ
ได้โชคแล้วสั่น
ได้แล้ว
อ่าคันว่าได้กินเนาะ
อ่ามันจะเป็นจังไดซั่นนี่
ได้คันมีคนเอาของมาให้
แสดงว่าได้เขาแล้วอ่าคันได้เอาของมาให้
แม่นเลขเขาแล้ว
แม่นบ่
อืม
เอามาให้หลายหื้อหน่อยเท่านั้นล่ะ
มันสิไปซื้อเติมอีกแล้วบ่ห้อยคือส่งเป็นตะเปียงเงินไปหน้าเด้
เอามาให้หลายบ่น้ำแข็ง
เออ
นะ
เต็มกระติกบ่
น้ำแข็งถุงนึงมันก็บ่อ่าก็เกือบเต็มกระติกพุ่นล่ะแต่ว่าเขาก็ใส่น้ำนำนะ
อ๋อ
ให้หลายก็ได้หลายเด้
อืมให้ล้นนั่นล่ะไปจะได้ปาดน้ำออก
บ่
อืมจะได้จะจะได้ปาดน้ำออก
นั่นล่ะ ได้อยู่ดอก
อืมทั้งๆมันมีฝุ่นปาดออกก็น่าว่าซั่นอันนี้เอามือลูบฝุ่นออกอยู่นะนะ
คันฝันจั่งซั้น เลขเขาในชุดนี้ล่ะ
เรียกเขาแล้ว
เลขเห็นชัดบ่
ชัดเจนครับตัวใหญ่พร้อม
คือผู้เขียนเลขเสียงฝันเมื่อคืนสองสองเจ็ด
ตัวใดอยู่ใต้หมอนไปเอาเบิ่งดูดอกมัน
สองสองเจ็ดสามเขาเสียงอันสองสองเจ็ดสาม
นะ โอ้ สองสองเจ็ดสาม
อ่ากับห้าเจ็ด
สอง
เออครับห้าเจ็ด
สองสองเจ็ดสาม
ก็สิเสี่ยงสองสองเจ็ดสามนี่เนาะ อา
มื้อเราขี่รถ่มางูงูใหญ่
เออเอาเขียนเติมให้เพิ่นนะ
นี่ปากกาใช่ล่ะ
ขี่ขี่รถไปว่านี่
นี่ดิ
มีงูงูบักตัวบักใหญ่เพีย
อืม
ตัวดำบักเหลี่ยมโยกๆพุ่นนี่
ครับโอ
กายรถ้ไป
มันตัวนั้น
เออ
อ่า
โอ้โล
ก็เลยหักออกจ้อยดอกที่จริงอ่ะคันสิเหยียบก็ตายแรกพุ่นละงูก็ได้แต่ว่าก็เลยหักออก
เจ็ดสาม
อืมโอ้นี่ป้าย
อืม
ค่ะ
รถตัวนี่
แม่นก็เลยป้ายทะเบียนรถเจ้าของนี่
แม่นค่ะ
โอ้สองสองเจ็ด
ก็เลยนั่นไว้ อีกอีกแนวนึงมันไปท่วมกับน้องภูมิมาตบเด้น้องภูมิมาซี่เออน้องภูมิมาซี่
เออเออเออแม่นแล้วเนาะ
เจ็ดสาม
แม่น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 จำได้เออตบรถ
น้องภูมิมาซี่
ครับ
รถหลายๆคันบ่ไปซี่ย่างไปคันนั้นไปตบอยู่จังซี่
ค่ะ
ครับครับ
เนาะ
แต่ว่างูใหญ่สู้หัวขึ้นบักบักสูงนึงเด้ค่ะงูหยังงูเห่าบ่ฮึเอ่อที่แผ่หัวออกจังซี้แหม
ครับ
ขี่รถไปนี่พ่องูสองเที่ยสามเที่ยแล้วนะ
ค่ะ
ยาวบ่
ห่วยโชคโชค
ยาว
งูงูเมื่อวานนี่งูตัว
ตัว
ยกหัวน่าจะแม่นงูเห่าบ่ยกหัวขึ้น
บักใหญ่ ยาว
แพ้แม่เบี้ย
เฮา
บ่ไอ
แม่น
เออแม่น
อ่าที่เฮาไป
ดงนะเพิ่น
ดงนาเพิ่นน่ะนั่นงูเห่า
โอ
อืม้
อ่างูเห่านี่
โอ้มื้อคืนงูสิง
เหยียบอีหลี
โอ
เหยียบ้อีหลีพอพอดีเหยียบเนาะเหยียบก็สิแม่นเหยียบถือหางเฮืองใดนี่ล่ะเพราะว่าหางออกมันบ่บินมา
อ่า
ยกหัวขึ้นสูงๆยกหัวขึ้นอยู่จังซี่
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เมื่อคืนมื้อมื้อคืนก่อนเราสิไปบ้านน้องภูมิก็มีงูงูใหญ่ตัวหนึ่งเนาะ
อืม อืม อืม
ดำปื๊ดเลยบ่รู้ว่าจะเป็นงูหยังงูสิงบ่
เมื่อคืนน่ะ
จริงบ่แล้ว
ค่ะ
บ่น้อยดิพี่ดิ
เจ็ด
ดำเดียมม่ง
โอ้เจ็ดสามทนแล้วมัก
จริง
สิงดงวะเงี้ยจังไดซั่นนี่
แห้งอยู่ สองเจ็ดสามเลย
คันงูแล่นตัดหน้านี่ออก
โชคเด้ได้โชค
ออกโซก
มันบ่แม่นตัวน้อยแม่ก็เลยว่าโอ้เอาเลข
นั่นล่ะ
โตเพียโตเท่าแขนเพีย
อันนี้เสี่ยงมันก็น่าว่าซั่นดอก
อืม
ออกข้างหน้าแล้วเนาะสองสองเจ็ด
นี่ละก็เลยเอาเลขอันนี้เสี่ยง
หนูก็ย้านอยู่สองสองเจ็ด
พอดีเสี่ยงแล้วก็ฝันว่าพี่ต้องแจน้ำแข็งมาให้นี่ล่ะ
ก็นั่นแหละ
ครับ
เท่านั้นล่ะ
อ๋อ
เอาน้ำแข็งมาให้ใส่กระติกอันนี้ล่ะ
ครับผม
อ่ากระติกอันนี้ก็มีเลขสิบนำพร้อมนี่อยู่หั่นก็ได้สิบกับศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์มันก็
อ๋อ
ก็นั่นล่ะ
มีอยู่ในนี่ตายตัวแม่นบ่
ตายตัวแล้ว
อ่านี่ละในนี่ก็ตัดเอาเด้อตัดเรียนเอาคันผู้มักเสียผู้มักเลขจังซี่ว่า
ครับ ครับผม
แต่ว่าเลขที่ผมลงทุนมีจังซี่ล่ะ
ครับ
ศูนย์หนึ่งห้านี่ก็ตัดซับไปซับมาเอาสองหนึ่งห้าก็ตัดซับไปซับมาเอา
ครับ
อืมเนาะ
ครับผม
อ่าเดี๋ยวสิลงเบอร์ ไอ ดี ไลน์ไว้ให้สำหรับผู้ที่
เอาลงไว้
อ่า
ลงเขียนไว้เลย
อ่าอยาก add ไลน์เข้ามาเข้ากลุ่มขอตัวเลขตัวเบอร์คือว่าผู้อยากได้พายพายันนะนะ
แม่นแม่นครับเขียนไว้รถเขียนไว้รถโซ่จักหน่อยนะ
เออ มันง่ายดีนะเพิ่นโทรมาโอ้ยบ่มีเวลาสิรับโทร
ครับเขียนเขียนไว้รถ
อ่าแล้วอีกแนวนึงนั่น
โอ้คิม
ผู้สั่งครีมสั่งเขอสั่งเออสั่งอีหยังก็ไอ้แนวปิด
ครับ อืม
ครีมแล้วก็เซรั่มค่ะมาร์กหน้า
หน้าเขานี่ เออมาหน้า
โอ้แนวมักนาอ๋อครับครับ
ค่ะมีเซรั่มแล้วก็มาร์กหน้า
นั่นล่ะมันสิง่ายขึ้นนะ
ครับ ครับผม
เอาซั่นเนาะ
ครับผม
อ่าโอเคโอเคครับขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
อ่า